ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะจ๊ะ วันนี้สิพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศอยู่ในคอกวัวนี่แหละค่ะ มาชมน้องไก่พอดีเจอน้องไก่พุงของคอค่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนี้เลยค่ะ ดูว่าเขาจะเอาออกยังไงนะเนี่ย ไปทำอีท่าไหนมานะคะ โอ้ย จะเอาออกยังไงล่ะคะ ค่ะนี่ก็เป็นก้อนเกลือแร่สำหรับแม่วัวนะคะ ซื้อมาก็ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะ นี่ก็เป็น ร่องรอยของของแม่วัวกินเนาะจ้ะ ก้อนก้อนเกลือแร่แบบนี้แม่วัวจะ กัดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าอีกอีกหูนึงนี่แม่วัวเขาจะกัดได้เนาะค่ะหูนี้เขาจะว่ามันดีเนาะค่ะก็เลยลองซื้อมาเบิ่งจ้ะนี่ค่ะ ประมาณสองอาทิตย์กินได้ไปเท่านี้แล้วค่ะ ก้อนนี้ก็ Kanlaya ก็ซื้อมาประมาณราคาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ มาดูมาดูร่องรอยที่เขาเลียอีกรอบนะจ๊ะเนี่ย อันนี้ก็ อาจจะเป็นแม่นางนอนเลียด้านนี้นะจ๊ะ อีกด้านนี้ก็คงจะเป็นของของแม่ลิลลี่เนาะค่ะแม่ลิลลี่จะเลีย ก้อนเกลือแร่ด้านนี้เนาะจ้ะ คิดว่าเนาะค่ะ เพราะว่าเขาจะอยู่ด้านนี้เนาะค่ะแม่ลิลลี่นะจ๊ะ นี่ค่ะอันนี้อีกก้อนหนึ่งนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็น ก้อนเกลือแร่คือกันค่ะแต่เป็นคนละแบบค่ะก้อนนี้จะซื้อมาในราคาสี่สิบบาท แต่ว่าก้อนนี้ค่ะจะ อันนี้แม่กาลเกตจะเลียด้านนี้ละค่ะเพราะว่าแม่กาลเกตอยู่ด้านนี้ ด้านนู้นก็จะเป็นของลูกๆเขาเนาะค่ะเลีย แบ่งกันกินค่ะมีอยู่สองก้อน อร่อยไหมการะเกด ขนน <laughs> หมดกับขู่เลยเนาะนี่ อ้าว กินหมดแล้วก็มาญาติลูกเลยนะคะ การะเกดเอา เอา ชั่ว ไม่ยอมค่ะ ไม่ปล่อย นี่ กำไร อร่อยปะจ๊ะ นานแย่งเขาอีกแล้วนะ ขอกินเลยกำไรอ่ะ มาทำอะไรตรงนี้เข้าคอสิครับ มาขาม ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อะ ของแล้ว มือดำดำ มือดำดำ อ่ะไปแล้ว ของแล้วไปแล้วไป ของแล้วนะ ไปเลย ไปเลย ก็จะวนอยู่ประมาณเนี้ย ไปทางใดนอ เอาไป แล้วก็จะตามเธอไปเนี่ย ไปแล้ว ห้ามใส่ขาดำเด้อ เอาไปสิ ตามอยู่ ตามอยู่นะครับ จะลอน ตั้งขวาง เปิดประตูให้แล้วเขาดี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ให้ดูแค่น้องวัวน้องไก่ อยู่ในบริเวณคอกวัวนี่แหละจ้าบ่ได้ไปไสมาไสหรอกค่ะอยู่แต่กับวัวกับ ไก่นี่นี่แหละจ้า ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ